คำถามต่อมาไอ้ที่เราคุยกันเนี่ยธุรกิจครอบครัวคืออะไร นะครับมีใครคิดว่าเราสามารถ definition ได้ไหม ธุรกิจครอบครัว คิดว่าถูกไหมครับเป็นธุรกิจที่ มีคนในครอบครัวมาร่วมทำงานกัน นะครับ ผมก็กำหนดเองนะว่าในความที่เราจะคุยกันวันนี้ อะไรที่เรียกว่าธุรกิจครอบครัวคือคนธุรกิจที่มีสมาชิกครอบครัวมาร่วมกันทำงาน นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งอะไรก็ตามนะแล้วก็หรือมีความเป็นเจ้าของร่วมกันด้วย เพราะหลายๆครั้งอ่ะธุรกิจครอบครัวคนที่เป็นเจ้าของจริงจะเป็นพ่อแม่อยู่ ถูกไหมยังไม่ได้ให้หุ้น นะครับแต่เอาลูกมาทำละอันนี้เป็นธุรกิจครอบครัว หรือบางธุรกิจก็คือแบ่งหุ้นให้ลูกเราด้วย แต่อาจจะมีคนเข้ามาทำก็ได้ แต่ก็มีสมาชิกมาถือหุ้นหลัก ก็คือธุรกิจที่มันเริ่มมี revolution มีการพัฒนาการเพิ่มขึ้น นะครับ